วันที่ 1 พฤษภาคม 2567 นายประยง เลาลักษณ์จันยา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 มอบนายศิริศาสตร์ส่องแสง รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 ประชุมการขับเคลื่อนนโยบายการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 ตามประเด็นดังนี้ 1. การประเมินคุณภาพของผู้เรียน NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ประจำปีการศึกษา 2566 โดยมีนักเรียนได้คะแนนเต็ม 100 วิชาคณิตศาสตร์จำนวน 63 คน และวิชาภาษาไทยจำนวน 33 คน 2. ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ประจำปีการศึกษา 2566 ในวันที่ 18 มีนาคม 2567 มีนักเรียนเข้าสอบทั้งหมดจำนวน 2,775 คน จากทั้งหมด 216 โรงเรียน คะแนนเฉลี่ยภาพรวม คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ร้อยละ 60.97 มีนักเรียนสอบได้คะแนนเต็ม 100 คะแนนได้แก่ นักเรียนจากโรงเรียนอนุบาลชุมพลบุรี และนักเรียนจากโรงเรียนบ้านสายสนอง 3. การเตรียมความพร้อมในการอบรมปฏิบัติการการนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาเข้าสู่ชั้นเรียน โดยสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดสุรินทร์ดำเนินการในวันที่ 2 พฤษภาคม 2567 ณ ห้องประชุมเมืองแก้ว 4. การเตรียมความพร้อมในการทำงานในการนำระบบ QInfo มาใช้ในโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 5. การมอบหมายหน้าที่ในการตอบตัวชี้วัดของสำนักงานเขตพื้นที่ให้แก่ผู้รับผิดชอบ
ได้กินก้อยเจ้าลืมปลาแดกบอง ได้ใส่ท้องเจ้าลืมฝ่ายผูกแขน ฟังเพลงร็อกลืมหอเสียงพิณเสียงแคนอีสานบ้านนา